ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
หยุดความรุนแรง
หยุดสักทีหยุดใช้ความรุนแรงกับเด็กและสตรี หยุดเถอะ
ที่หยุดอะต้องเป็นน้อง ที่เนี่ยมันในวัด อืม
จะไปประท้วงทำไมที่วัดล่ะคะ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีสิทธิ์และมีส่วนร่วมอยู่แล้วค่ะ เรามาเข้าสู่กระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน Public Participation กันดีกว่าค่ะ กฎหมายไทยเน้นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่อาจมีผลกระทบในสังคม กิจการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมก็เช่นกัน แต่ถ้าจะกลัวเรื่องผลกระทบเวลาที่เขาสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ก็ควรจะเข้าไปร่วมการประชุม รับฟังความคิดเห็นที่บริษัทผู้รับสัมปทานและหน่วยงานราชการจัดขึ้น จะได้แสดงความคิดเห็นหรือร้องเรียนในที่ประชุมได้โดยตรง เพื่อให้เขาปรับเปลี่ยนแผนหรือวิธีการสำรวจไม่ให้เกิดผลกระทบหรือทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะในยุค เอ อี ซี เศรษฐกิจมันจะเจริญขึ้น เราก็ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะไปมีส่วนร่วมในภาคประชาชนโดยไม่ใช้ความรุนแรง จะได้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ